สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับ ทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube จ๊ะเอ๋ channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาไล่แมลงนะครับ ให้กับต้นพริกผัก พืชกินใบไม้กินผลนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับของเรานะครับ ไล่แมลงง่าย ๆ ด้วยเอาพืชนี่แหละครับไปไล่แมลงเป็นพืชชนิดนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ หลายท่านอาจรู้มาก่อนนะครับว่าสะเดาเนี่ยสามารถไล่แมลงได้นะครับ เราจะนำสะเดาเนี่ยนะครับไปไล่แมลง ใบน้อยหน่านอกจากจะไล่เห็บเหาได้แล้วนะครับ ก็ช่วยไล่เพลี้ยหนอนแมลงได้ด้วยนะท่านผู้ชม เราก็จะนำไป ใช้นะครับ เพื่อช่วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่แมลงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ใบน้อยหน่าด้วยนะครับ ครับ เราก็จะเตรียมภาชนะในการคั้นนะครับนำสารสกัดที่อยู่ใน ใบนะครับของสะเดานะครับ แล้วก็ใบน้อยหน่าเนาะเราก็จะทำการนะครับ ขยำผสมกับน้ำนะครับ ประมาณ1ขันเนาะเดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปประมาณ1ขันนะครับท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปนะครับ ประมาณ1ขันนะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ขยำนะครับ ขยี้นะครับ คั้นเหมือนคั้นน้ำยะนางเลยนะครับ ให้น้ำออกมาเขียวปีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ คั้นจนกระทั่งน้ำเขียวออกเนาะเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แต่ท่านใดมีเครื่องปั่นก็สามารถปั่นได้นะครับ ให้ ลดนะครับระยะเวลาในการ คั้นนะครับ เราทำการนะครับคั้นจนกระทั่งสีนะครับ แล้วก็กลิ่นเนี่ย หอม <laughs> หอมนะครับกลิ่นใบน้อยหน่าหอมมากนะครับ แต่แมลงนะครับ จะไม่ชอบกลิ่นนี้เลยนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับสารสะเดานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยจากเม็ดสะเดาเนี่ยจะทำการไล่ได้ดีมากๆนะครับผมแต่ว่าเราต้องการแบบเร่งด่วนเราก็จะใช้ใบได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรานำไปกรองครับท่านผู้ชม เตรียมภาชนะในการกรองไว้นะครับ เราก็กรองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เศษผงนะครับ จากการคั้น ใบสะเดาแล้วก็ ใบของน้อยหน่านะครับ เราจะ กรองนะครับ ไม่ให้ไปอุดตันหัวฉีดพ่นนะครับผมแต่ถ้าใส่บัวราดรถเราก็ไม่ต้องกรองก็ได้นะ เราจะใช้ความเข้มข้นนี้เลยนะในการไล่แมลงนะครับท่านผู้ชม น้ำ1ขันนะครับผม ประมาณ1ลิตรไม่เกิน2ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับประสิทธิภาพด้วยการใช้ สารจับใบนะครับสารจับใบนะครับ ให้กับต้นพืชนะครับ แมลงนะครับ ก็จะ ไม่เข้ามาใกล้เลยนะครับ นั่นคืออะไร น้ำยาล้างจานครับท่านผู้ชมยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่เป็นสารจับใบนะครับผม นี่นะครับ ใช้ราดรดนะครับหรือฉีดพ่นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใส่กระบอกฉีดพ่นเนี่ย หรือใส่สเปรย์ฉีดพ่นเราต้องไปกรองด้วยผ้าขาวบางสักประมาณ2ชั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะไปราดรดหรือฉีดพ่นกันเลยนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับควรเป็นในเวลาเย็นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับฉีดพ่นในเวลาเย็นนะครับเพราะว่าแมลงนะครับ เพลี้ยหนอนส่วนใหญ่จะออกมาหากินกันในเวลากลางคืนนะครับท่านผู้ชม จะได้มาประสิทธิภาพนะครับและประสิทธิผลได้ดีมากๆเลยล่ะครับผม ครับฉีดพ่นเวลาเย็นนะครับ ใช้ได้กระทั่งไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ฉีดพ่นในเวลาเย็นนะครับท่านผู้ชม แมลงจะไม่ชอบกลิ่นนะครับของใบน้อยนานะครับผม แล้วก็ ใบสะเดานะครับสารสะเดาจะช่วยในการไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จะสังเกตว่าบอนสีเนี่ยไม่มีแมลงมารบกวนเลยนะครับใบเยอะนะครับใบสวยนะครับ แมลงไม่มาใกล้เลยนะครับฉีดพ่นนะครับ ในเวลาเย็นนะครับ สัปดาห์ละครั้งนะครับผมจะดีมากเพราะว่าเป็นพืชไล่แมลงเราไม่ได้ไป ทำร้ายเขาเนาะเราไล่แมลงนะครับแมลงได้กลิ่นก็ไม่มาเลยครับท่านผู้ชม ใบไม้สวยๆนะครับเรารักของเรานะครับ ป้องกันแมลงได้ง่ายๆนะครับสูตรนี้นะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับพืชไล่แมลงนะครับผมหาได้ง่ายๆนะครับ ตามไร่ตามนานะครับผมนี่นะครับ ใบไม้สวยๆนะครับก็อยู่กับเรานานๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ